Summoners War ครับผมนาย StormyKnight นะครับ วันนี้อยากมาเยี่ยมบ้านคนไทยครับ เมื่อกี้มาตอนตี arena เจอบ้านคนหนึ่งครับ P R E M จะสะกดว่าอะไรดีครับ เพิ่มอืมสะกดผิด อย่าสะกดดีกว่าครับ ถ้าเจ้าของบ้านสะกดชื่อว่าอะไร รบกวน inbox มาหรือเม้นใต้โพสต์ในกลุ่ม Facebook ทีนะครับว่าคุณสะกดชื่อว่าอะไรนะครับ ไม่มั่นใจเลยกลัวพูดผิดครับ บ้านเขาอินดี้มาก ๆ ครับ วาน้ำครับ lead critical นะครับ อ่าเจ้าครูลมนะครับ จะเป็น buff เอ๊ไม่มี buff นะครับ มีลบลบ buff นะครับกับลดเกจนะครับ แล้วก็เจ้าแฟรงเกนไฟครับ ตีตาม defense โจ๊กเกอร์แสงเนี่ย passive ก็คือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะทำอะไรนะ ทุกๆมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเลี่ยงความเสียหายที่ได้รับอ๋อก็คือหลบได้ครับ แล้วก็ถอน buff ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าสองกับท่าหนึ่งน่าจะเหมือนโจ๊กลมนะครับ โอเค ครับ อืม buff ปีกก่อนครับ อย่างอื่นค่อยว่ากัน อ่า น้ำลมไฟ โอ้โห ครบทุกธาตุเลย อืม จริงๆต้องมีตัวแท้งวาน้ำนะครับ เพราะว่าวาน้ำตีแรง ยากชุงนะครับ อืม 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 ตอนแรกว่าจะเอาแอสลมไปครับ เจอแฟรงเกนจะดีหลา อืมโพน้ำก็จะโดนครูตีนะครับ อืม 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 ยังไงดีครับเพื่อนๆ ผมชอบเดทนะ เดี๋ยวดู ลองสเก็ตทีมคร่าวๆดูก่อนครับ อีฟรีดมืด ได้ไหม ได้ไหม แล้วก็เป็นมดป่ะครับ เนาะเขามีล้าง buff ป่ะ โอ้เขามีล้าง buff คิดไปทำไมแป๊บ อ๋อ เป้าหมายนะครับ อืม ลองดูก่อนไหม ลองดูก่อนดีไหมครับเพื่อนๆ ผมก็แช่ แช่เขาไหม แช่เขา หรือเอามังกรลมไปวางระเบิดสองทีดีครับ ลองดู ลองดูก่อนครับ ไม่เคย ไม่ค่อยได้ใช้สเต็ปนี้เท่าไหร่ครับ สองปีครับ สองปีครับ โอเค มาเต็มครับ ชริป หลบบัฟด้วยครับ อือหือ โอเค คิดใหม่ทำไมครับ ลองดูก่อน โชคดีที่มีบัฟเกราะนะ ไม่มีนี่อาจจะ เหนื่อยกว่านี้ครับ ผมลองดูก่อน มารีวิวบ้านเขาไปด้วยในตัว เอ็กซ์ตร้ารัวๆครับ โอเค เขาใช้ ท่านั้นไปแล้ว เอ่อ ห้ามตีวาน้ำครับ เดี๋ยวมันรีบัฟ เฮ้ย โอเค ไม่เลือกดีนะ ไม่เลือกวาน้ำมา อืม ผมน่าจะเสียเจ้า ผมน่าจะเสียเจ้าไอ้นี่ไปแล้วครับ หมดน้ำนะครับ ลบบัฟรัวๆ อืม โซกแสงเก่งมาก ตัวที่หนึ่งนะครับ ตายไปแล้ว เรากำลังจะเสียตัวที่สองไปหรือเปล่า นะครับ อืม ตายด้วยครับ อืม โอเค เฮ้ย แผนผมสำเร็จครับ โอเคครับ โชคดีมากๆที่ ระเบิดทำงานได้ดีครับ ขอบคุณสำหรับคุณ พี อาร์ อี เอ็ม มากนะครับ สำหรับการรีวิวว่าในวันนี้ถ้าทำอะไร ผิดพลาดไปคำพูดใดๆนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เอ๊ะ เราจะสวัสดีกันทำไม เราไปดูรูนกันก่อนไหมนะครับ คิดใหม่ทำใหม่นิดนึงครับ โอเคครับ เรามาดูเจ้าบอมน้ำ บอมน้ำผมใช้เป็นโฟกัส Fatal ครับ เป็น Attack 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 หมดเลยครับ อ่า Attack พันแปดร้อย ครับ มี Speed สี่สิบสอง เยอะจุงนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำอยู่ แปดสิบ นะครับ ถ้าบอมมันจะบวก บวก บวก เอ ซี ซี ให้ด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้บวก เอ ซี ซี สิ บวกเกรดให้เพื่อนเราครับ เพิ่มเกรดให้ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองนะครับ อ่านให้ดีๆนะครับ ก่อนพูดออกไป โอเค มีตัวเดียวเนาะที่ผมเลือกมาแปลกๆ เมื่อกี้ มังกรลมด้วย มังกรลม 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 ผมใช้ เป็น Extra Turn Resist ครับ เป็น Defense เอช พี Defense ครับ ไว้ยืนแถวหน้าในเลดบอสนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมาก และสำหรับเจ้าของบ้านที่มารีวิวคลิปในวันนี้ด้วย สวัสดีครับ